ครับ วันนี้เฮาจะมาดูเรื่องกำว่าหลวกนะครับ หลวกนะครับ ในภาษาล้านนาก็เห็นก๋านเขียนกั๋นหลายแบบเหมือนกั๋นนะครับ เฮามาลองสะกดดูนะครับ หลวกนะครับ หลวกมันก็จะต้องใจ๊ตั๋วละนะครับ ตั๋วละนะครับ ตั๋วละ อันนี้เฮายังบ่ต้องใจ๊หางเตื้อนะครับ มาลองดูก่อนนะครับ หลวกนะครับ ไม้ อ้าว โทษที โทษที อันนี้ไม้ก่อ มันต้องตั๋ววะนะครับ ไม้กั๋วนะครับ หลัวนะครับ หลัว หลัวนะครับ หันก่อ หลัว มีตั๋วสะกดก็ตัดออก ตัดไอ้ตั๋วไม้กังไหล ไม้โก๋งออกนะครับ อันนี้มันก็ออกเสียงหลวกนะครับ มันบ่หลวกเตื้อนะครับ มันบ่หลวก มันหลวกนะครับ อันนี้มันหลวกนะครับ หลวก มันบ่หลวกนะครับ ก็มีแนวทางสองอย่างนะครับ ตี้จะหื้อมันเป๋นหลวกนะครับ อันนี้หลวกนะครับ ทีนี้แนวทางแรก แนวทางแรกก็คือ อันนี้มันหลวกนะครับ มันเป๋นหลวกเสียงเอกนะครับ หลวกนะครับ หลวก แนวทางแรกก็คือนะครับ ใส่ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดนะครับ ใส่ไม้ซัดเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ หลวกนะครับ จากเสียงเอกนะครับ เสียงเอกก็ใส่ไม้ซัดไปก็มันเป๋นตั๋วละนะครับ อักษรสูงก็กดเสียงหื้อต่ำลง ก็ไปก๋ายเป๋นหลวกนะครับ หลวกนะครับ แนวทางตี้สองนะครับ แนวทางตี้สอง แนวทางตี้สองก็ใจ๊แบบเดิมกับไอ้กำตี้ผ่านมาตังหลาย ตังหลายเนี่ย เฮาก็ใจ๊ไม้กั๊วนะครับ ไม้กั๊วนะครับ อันนี้มันเป๋นไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๊วนะครับ ใจ๊ไม้กั๊ว อย่างนี้นะครับ ไม้กั๊วอย่างใดอะครับ ไม้กั๊ว อันนี้กั๊วอย่างนี้นะครับ เนี่ยกั๊วนะครับ ลัวะนะครับ ลัวะนะครับ ลัวะ ลัวะนะครับ เป๋นลัวะนะครับ เติมกะเข้าไปนะครับ เติมตั๋วสะกดตั๋วกะนี่เข้าไปนะครับ <coughs> โทษที <coughs> โทษทีครับ <coughs> อ้าว หวัดมาสักที นี่นะครับ เติมกะเข้าไปก็อย่างนี้นะ หันก่อ ก็เอาไม้ แล้วก็เอาไม้อันนี้ออกเหียนะครับ มันมีตั๋วสะกดแล้วนะครับ เอาไม้ หันก่อครับ ออกมาแล้วนะครับ คนมีเขียนอี้ก็มีนะครับ หลวกนะครับ อันนี้ก็หลวก อันนี้ก็หลวกนะ อันนี้หลวกนะครับ ท่านจะไปเขียนแบบใดก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ